สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ในคลิปนี้จะนำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชค มาเทียบกับผลการออกรางวัลแบบ ตรงงวดข้ามงวด เริ่มจากการเทียบแบบตรงงวด ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม ผลการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวบน แปดเก้าห้า สองตัวล่าง ห้าสอง เลขเด่นงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม แปด เข้าหลักร้อยบน เก้า เข้าหลักสิบบน ในงวดวันที่ สอง มกราคม ผลการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวบน เจ็ดศูนย์หก สองตัวล่าง หนึ่งหก เลขเด่นงวดวันที่ สอง มกราคม ศูนย์หก เข้าสองตัวบน งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เลขเด่น งวดวันที่ สิบเจ็ด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สี่ หก ต่อไปเป็นการเทียบผลการออกรางวัลแบบข้ามงวด ในงวดวันที่ สิบหก ธันวาคม เลขชุดสามตัวบน แปดเก้าห้า สองตัวล่าง ห้าสอง เลขเด่นงวดวันที่ สอง มกราคม เก้าห้า เข้าสองตัวบน ในงวดวันที่ สอง มกราคม เลข ผลการออกรางวัลเลขท้ายสามตัวบน เจ็ดศูนย์หก สองตัวล่าง หนึ่งหก เลขเด่นงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เจ็ด เข้าหลักร้อยบน หนึ่งหก เข้าสองตัวล่าง ในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม เลขเด่นงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า นำเลขเด่นคู่มือเสี่ยงโชคงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ เทียบชนกับเลขแปดทิศพิชิตความจนงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ชนกับชุดสองตัว แปดสอง แปดหนึ่ง แปดศูนย์ แปดหก หกห้า หกแปด เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดีชนกับชุดสามตัว แปดสองหก แปดสองห้า แปดสองหนึ่ง สองแปดศูนย์ สองแปดสอง แปดแปดสอง ชุดสองตัว สองหก สองห้า สองหนึ่ง สองศูนย์ แปดหก แปดห้า แปดหนึ่ง แปดศูนย์ เทียบชนกับเลขประชานิยม ชนกับชุดสองตัว หกหนึ่ง หกสอง หกห้า หกแปด เทียบชนกับเลขเด่นพิชิตชัยมีตัวเลขชนกันสามตัวคือ หนึ่ง สอง หก เทียบชนกับแม่จำเนียนชนกับชุดสองตัว ห้าศูนย์ หกสอง หนึ่งแปด เทียบชนกับเลขเด่นมหาทักษามีตัวเลขชนกันสี่ตัวคือ สอง หก แปด ศูนย์ เทียบชนกับลาภผลพูนทวีชนกับชุดสองตัว สองห้า สองแปด เทียบชนกับเลขเด่นเดลินิวมีตัวเลขชนกันสี่ตัวคือ หนึ่ง ห้า หก แปด ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ